ทะเลพี่น้องเอ้ยไปทะเล วันนี้ออกทะเลแล้ว มากระบี่เมื่อวานก็มากระบี่ วันนี้ก็มากระบี่เมื่อวานที่ได้ปลา เอื้อนวิทยุมาแล้วก็เราไป ได้ปลากันก็เลยไปกัน วันนี้ไปแน่นๆเลยพี่น้องเอ้ย อ่าวแหลมล้านพี่น้องนี่อ่าวแหลมล้าน อ่าวแหลมล้านอ่าวปากคลอง อ่าวแหลมล้านอ่าวปากคลองเรือไปกัน วันนี้ก็ไปกระบี่เมื่อวานได้ปลาสามร้อยกว่าค่ายเมื่อวาน วันนี้ก็ ไปลองดูจะได้อีกไหม ปลามันขึ้นที่กระบี่วันนี้เมื่อวานก็มา <laughs> ไปกัน ลองดูจะได้กินหรือเปล่า ได้กินกันดีพี่น้องเอ้ยนี่ก็เรือหางยาวเขาเนาะ เรือหางยาวเขาตกเบ็ดตกหมึกตกปลาพี่น้องเอ้ยนี่ที่ เขาไปวางอวนกุ้งไปวางอวนปลาเสร็จแล้วก็มาทอดสมอ ตกเบ็ดตกอะไรกัน หลายลำ หัวแหลมล้านปลากินเบ็ดดีพี่น้องเอ้ยทกทีทีตัวตัวขึ้นมาเป็นโลสองโล ลองดูจะได้กินกันไหมวันนี้ <laughs> ได้ก็ดีดวงดีจะได้กินได้อยากกับพี่น้องเนาะ การทำมาหากิน เราก็ต้องออกมา แหลมล้านก็เรียกว่าหัวแหลมล้าน ต่างคนต่างดิ้นรนหาอยู่หากินนะพี่น้องเอออาชีพเรามี อย่างไงแล้วก็เอาอย่างนั้น แต่ละอาชีพก็ ไม่เหมือนเหมือนกันบางคนทำงานก่อสร้างบางคนเป็นเสมียนเป็นตำรวจเป็นทหาร เราก็ เป็น ชาวประมง เราก็ต้องจับปลามงจับปลามัน แต่ละอาชีพ <laughs> สู้กันไป นี่ก็ได้กินได้อยาก เรื่องลูกเรื่องเมีย ใครเลือกงานคนนั้นก็อดตายพี่น้องเอ้ยบางคนก็ว่างานไม่มีงานไม่มีก็ขี้เกียจหานะพี่น้องเนาะ เอองานมันไม่อดหรอกถ้าเราไม่เลือกงาน อืมถ้าเราเลือกงานนะอดตายแน่ เราไม่เลือกงานไม่อดตาย เราเลือกงานอดตายแน่ๆพี่น้องเอ้ยคนเรา งานอะไรก็ทำขอมันได้กินอย่าเลย ได้อยากนะพี่น้องเนาะ <laughs> เงินเงินคืองานงานคือเงินเงินคืองานบันดาลสุข ไม่มีเงินก็ไม่มีงานถ้ามีงานก็ต้องมีเงิน แต่ใครไม่ทำงานก็ไม่มีเงินมันไม่ได้มาเองพี่น้องเอ้ยโชคลาภมันก็ต้องมาด้วยการกระทำ เออแต่เราไม่ทำมันก็ไม่ได้ถึงจะมีว่าหมอดูหมอทาอะไรดูว่าเราจะมีโชคแต่เราไม่ทำมันก็โชคไม่มา มันต้องลงมือทำมันถึงจะได้ถึงจะมีโชค เออถึงจะมีลาภ พี่น้องนี่แหละเขาว่า งอมืองอเท้าอยู่อดตายแน่ๆบางคนแขนขาเขาไม่มีเขายังมีอาชีพทำเป็นหลักเป็นแหล่งร่ำรวยก็มีทุกวันนี้ทำได้หลายอย่างพี่น้อง ทำรายได้ได้หลายอย่างทำเฟซบุ๊กทำยูทูบทำทิกตอกอะไรได้ทั้งเพ ต่างกันเราขยันทำ ขอสวัสดีเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับขอบพระคุณที่เข้ารับชมครับ